สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ ระหว่างบรรทัด เพราะระหว่างตัวอักษรคือโลกอีกใบที่รอให้เราไปค้นพบ วันนี้ผมจะพาคุณออกเดินทางไปยังกระท่อมไม้เล็กๆ หลังหนึ่ง ที่ซ่อนตัวอยู่ริมบึงในป่าลึก เราจะไปฟังเรื่องราวจากหนังสือที่อาจทำให้คุณต้องตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่คุณเคยเชื่อ เกี่ยวกับความสำเร็จ ความสุข และความหมายของการใช้ชีวิตครับ เคยรู้สึกไหมครับว่า ชีวิตมันวุ่นวาย เร่งรีบ จนเราไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง เราทำงานหนักเพื่อซื้อของที่เราอาจไม่ได้ต้องการ เพื่อสร้างความประทับใจให้คนที่เราอาจไม่ได้ชอบ ถ้าความรู้สึกนี้มันคุ้นๆล่ะก็ คุณอาจกำลังใช้ชีวิตในแบบที่เฮนรี เดวิด ธอโรเรียกว่า ชีวิตแห่งความสิ้นหวังอันเงียบงัน A Life of Quiet Desperation หนังสือที่เราจะเดินทางไปพร้อมกันในวันนี้คือ Walden Or Life in the Woods หรือในชื่อไทยที่เราขอเรียกว่า Walden ชีวิตในป่าใหญ่ เขียนโดยเฮนรี เดวิด ธอโร นักปรัชญาและนักธรรมชาติวิทยาชาวอเมริกัน ตีพิมพ์ครั้งแรกในปี หนึ่งแปดห้าสี่ หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่นิยายครับ แต่มันคือบันทึกการทดลองใช้ชีวิตจริงของทอโร ที่ทิ้งความศิวิไลไว้เบื้องหลัง แล้วเข้าไปสร้างกระท่อมอยู่คนเดียวริมบึงวอลเดนเป็นเวลาถึง สอง ปี สอง เดือน วอลเดนไม่ใช่หนังสือที่สอนให้เราทิ้งทุกอย่างแล้วหนีเข้าป่า แต่มันคือคัมภีร์ที่ท้าทายให้เรามองลึกลงไปในชีวิตของตัวเอง แล้วถามคำถามที่สำคัญที่สุดว่า อะไรคือแก่นแท้ของชีวิตกันแน่ แล้วทำไมหนังสือที่เขียนขึ้นเมื่อร้อยกว่าปีก่อน ถึงได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับกระแสมินิมอลลิซึมและเป็นเหมือนแสงสว่างให้กับผู้คนในยุคดิจิทัลที่โหยหาความสงบ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว เรามาเปิดประตูสู่กระท่อมของทอโร และเริ่มต้นการเดินทางระหว่างบรรทัดของหนังสือเล่มนี้กันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งแปดสี่ห้า เมื่อชายหนุ่มวัย ยี่สิบเจ็ด ปีคนหนึ่งชื่อ เฮนรี่ เดวิด ทอโร ตัดสินใจทำในสิ่งที่คนรอบข้างมองว่าแปลกประหลาด เขายืมขวานหนึ่งด้าม แล้วเดินเข้าไปในป่าที่เพื่อนของเขา นามว่าราลฟ์ วอลโด เอเมอร์สันเป็นเจ้าของ ริมบึงที่ชื่อว่าวอลเดน เขาไม่ได้หนีปัญหาชีวิต ไม่ได้ล้มละลายหรืออกหัก แต่เขาไปที่นั่นด้วยเป้าหมายที่ชัดเจนอย่างยิ่ง ทอโรเขียนไว้ว่า ข้าพเจ้าเข้าไปอยู่ในป่า เพราะข้าพเจ้าปรารถนาที่จะใช้ชีวิตอย่างมีสติ เพื่อเผชิญหน้ากับแก่นแท้ของชีวิตเท่านั้น และดูซิว่าข้าพเจ้าจะเรียนรู้สิ่งที่มันต้องสอนได้ไหม และเพื่อที่ว่าเมื่อถึงยามตาย ข้าพเจ้าจะได้ไม่ค้นพบว่า ข้าพเจ้ายังไม่ได้ใช้ชีวิต สิ่งแรกที่เขาทำคือการสร้างบ้าน กระท่อมไม้เล็กขนาด สิบคูณสิบห้า ฟุต ที่เขาลงมือสร้างด้วยตัวเองทุกขั้นตอน ตั้งแต่ตัดไม้ ถักเสา ประกอบโครง จนถึงก่ออิฐทำปล่องไฟ ทอโรบันทึกค่าใช้จ่ายทั้งหมดไว้อย่างละเอียด สรุปแล้วบ้านทั้งหลังของเขาใช้งบประมาณไปเพียง ยี่สิบแปด ดอลลาร์กับ สิบสอง เซนต์ ซึ่งน้อยกว่าค่าเช่าหอพักนักศึกษาในฮาร์วาร์ดในสมัยนั้นซะอีก นี่คือบทเรียนแรกที่เขาต้องการสื่อสาร คือที่อยู่อาศัย ซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งจำเป็นพื้นฐาน ไม่จำเป็นต้องทำให้เราเป็นหนี้ไปทั้งชีวิต เมื่อมีบ้านแล้ว ชีวิตในแต่ละวันของเขาก็เริ่มต้นอย่างเรียบง่าย ตื่นเช้า อาบน้ำในบึงวาลเดนที่ใสสะอาด ซึ่งเขาถือว่าเป็นศาสนกิจอย่างหนึ่ง จากนั้นก็ใช้เวลาไปกับการทำไร่ถั่ว การอ่านหนังสือปรัชญากรีกโบราณ การเขียนบันทึก และที่สำคัญที่สุดคือการสังเกต ทอโรไม่ได้มองธรรมชาติเป็นเพียงทิวทัศน์สวยๆ เขามองมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีปัญญา เขาสังเกตการต่อสู้ของมดสองสายพันธุ์ ราวกับเป็นสงครามมหากาพย์ เขาฟังเสียงนกหัวรบของนกที่ชื่อว่าลูน แล้วพยายามถอดรหัสความหมายของมัน เขามองดูการเปลี่ยนแปลงของบึงวอลเดนในแต่ละฤดู ตั้งแต่น้ำแข็งที่จับตัวฐานในฤดูหนาว ไปจนถึงการละลายและกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งในฤดูใบไม้ผลิ อาหารการกินของเขาก็เรียบง่ายไม่แพ้กัน ส่วนใหญ่มาจากไร่ถั่วที่เขาปลูกเอง บางครั้งก็ตกปลาบ้าง แต่เขาพบว่าการกินเนื้อสัตว์นั้นไม่สะอาด แล้วทำให้เกิดงานบ้านที่ไม่จำเป็น เขาจึงเน้นอาหารจากพืชเป็นหลัก ทอโรไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างอดอยาก แต่เขาเลือกที่จะต้องการให้น้อยลง เขาพบว่าความสุขไม่ได้มาจากการบริโภค แต่มาจากการเป็นอิสระจากความอยาก แน่นอนว่าชีวิตในป่าไม่ได้ตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง ทอโรยังคงเดินเข้าหมู่บ้านทุกๆวันหรือสองวัน เพื่อฟังข่าวคราวและพบปะผู้คน แต่เขากลับรู้สึกโดดเดี่ยวในหมู่ผู้คนมากกว่าตอนที่อยู่คนเดียวในป่า เขามองเห็นเพื่อนบ้านของเขาจมอยู่กับภาระหน้าที่ การงาน และทรัพย์สิน จนไม่มีเวลาที่จะมีชีวิตอย่างแท้จริง เขาเขียนไว้ว่า คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอย่างสิ้นหวังอันเงียบงัน สิ่งที่เรียกว่าการยอมจำนน ก็คือความสิ้นหวังที่ถูกยืนยันแล้ว The mass of men lead lives of quiet desperation. What is called resignation is confirmed desperation. ประโยคนี้คือหัวใจสำคัญที่เขาต้องการวิพากษ์สังคม ตลอด สอง ปี สอง เดือนที่นั่น ทอโรได้กลั่นกรองความคิดของเขาออกมาเป็นบทต่างๆ ในหนังสือ ตั้งแต่เรื่องเศรษฐกิจที่เขาชำแหละให้เห็นว่าอะไรคือสิ่งจำเป็น และอะไรคือความฟุ่มเฟือย ไปจนถึงความสันโดษ solitude เสียง sounds และกฎที่สูงกว่า higher laws และเมื่อการทดลองสิ้นสุดลง เขาก็เดินออกจากป่า กลับคืนสู่สังคมอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะเขาล้มเหลว แต่เพราะเขารู้สึกว่ามียังมีชีวิตอีกหลายชีวิตที่ต้องไปใช้อีก เขาได้เรียนรู้บทเรียนที่ป่าสอนเขาแล้ว และภารกิจต่อไปคือการนำบทเรียนนั้นมาแบ่งปันให้กับโลกผ่านตัวอักษร
เรื่องราวของทอโร่ที่บึง Walden ไม่ใช่แค่การผจญภัยในป่า แต่เป็นการเดินทางเข้าสู่ภายในจิตใจของมนุษย์ และนี่คือ สาม แก่นคิดสำคัญที่เราสามารถหยิบมาใช้เป็นแผนที่นำทางชีวิตในโลกยุคใหม่ได้ครับ หนึ่ง ความร่ำรวยที่แท้จริง คือการเป็นเจ้าของเวลาของตัวเอง ลองจินตนาการถึงเพื่อนบ้านของทอโร่นะครับ พวกเขาทำงานหนักตั้งแต่เช้าจรดค่ำเพื่อผ่อนบ้านหลังใหญ่ เพื่อซื้อเครื่องเรือนราคาแพง เพื่อสะสมทรัพย์สินที่พวกเขาแทบไม่มีเวลาได้ใช้ ทอโร่เรียกสิ่งเหล่านี้ว่าโซ่ตรวนทองคำที่เราสร้างขึ้นมาพันธนาการตัวเอง เขาชี้ให้เห็นว่า ราคาของสิ่งใด ๆ ก็ตาม คือจำนวนของชีวิตที่เราต้องเอาไปแลกกับมัน ในยุคนี้ก็ไม่ต่างกัน เรายอมแลกเวลาวันละ แปดถึงสิบ ชั่วโมง แลกสุขภาพ แลกความสัมพันธ์ เพื่อเงินเดือน ที่เรานำไปจ่ายค่าผ่อนรถ ผ่อนบ้าน ผ่อนสมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุด วนเวียนเป็นวงจรไม่รู้จบ Walden กระซิบถามเราว่า ถ้าเราลองลดขนาดความต้องการลง ลดความอยากมีอยากเด่นลง เราอาจจะพบว่าเราไม่จำเป็นต้องทำงานหนักขนาดนั้นก็ได้ และเวลาที่ได้คืนมานั่นแหละครับ คือความมั่งคั่งที่แท้จริง คืออิสรภาพที่จะได้ทำในสิ่งที่รัก หรือแม้กระทั่งการได้อยู่เฉยๆ โดยไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ สอง จงเป็นนายของเทคโนโลยีไม่ใช่ทาสของมัน ทอโร่มีชีวิตอยู่ในยุคที่รถไฟคือสุดยอดนวัตกรรม แต่แทนที่จะตื่นเต้นไปกับมัน เขากลับตั้งคำถาม รถไฟทำให้เราเดินทางเร็วขึ้นก็จริง แต่เรากำลังรีบไปไหน เขากล่าวว่า เราไม่ได้ขี่รถไฟ รถไฟต่างหากที่ขี่เรา เพราะเบื้องหลังความเร็วและความสะดวกสบายนั้น คือชีวิตของแรงงานที่ต้องทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างขึ้นมา นี่คือบทเรียนที่สำคัญอย่างยิ่งในยุคดิจิทัล สมาร์ทโฟนและโซเชียลมีเดียถูกออกแบบมาเพื่อเชื่อมต่อ แต่บ่อยครั้งมันกลับตัดขาดเราจากโลกรอบตัวและจากใจของเราเอง เราไถหน้าจออย่างไม่รู้จบ เสพข้อมูลข่าวสารที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น วิตกกังวลกับชีวิตของคนอื่นที่เราเห็นผ่านฟิลเตอร์ Walden สอนให้เราใช้เทคโนโลยีอย่างมีสติ รู้จักวางมันลง แล้วเงยหน้าขึ้นมามองท้องฟ้า ฟังเสียงลม หรือพูดคุยกับคนที่อยู่ตรงหน้า เพราะการเชื่อมต่อที่แท้จริงไม่ได้เกิดขึ้นผ่านหน้าจอ แต่เกิดขึ้นเมื่อเราได้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริงครับ สาม ธรรมชาติคือยาถอนพิษที่ดีที่สุดของชีวิตที่วุ่นวาย โทโร่ไม่ได้มองว่าความสันโดษคือความเหงา แต่คือโอกาสที่จะได้อยู่กับเพื่อนที่วิเศษที่สุด นั่นคือธรรมชาติ เขากล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่เคยพบคู่หูใดที่จะเป็นเพื่อนได้ดีเท่ากับความสันโดษ การได้นั่งมองระลอกคลื่นในบึง การได้ฟังเสียงนกที่แตกต่างกันไปในแต่ละช่วงเวลาของวัน คือการบำบัดจิตใจที่ดีที่สุด ในโลกที่เต็มไปด้วยความเครียด ความกดดัน และเสียงรบกวนตลอดเวลา การพาตัวเองออกไปสู่ธรรมชาติ จึงไม่ใช่แค่การพักผ่อน แต่คือการกลับไปเชื่อมต่อกับรากเหง้าของความเป็นมนุษย์ ไม่จำเป็นต้องไปไกลถึงป่าลึกแบบทอโร่ แค่สวนสาธารณะไกลบ้าน ต้นไม้สักต้นริมหน้าต่าง หรือการมองดูเมฆที่ลอยผ่านไป ก็สามารถเป็นบึง Walden ส่วนตัว ที่ช่วยชะล้างความขุ่นมัวในจิตใจ และเตือนให้เราระลึกได้ว่า เราเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่และงดงามกว่าปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่ครับ สิ่งที่ Walden ทิ้งไว้ให้เราขบคิดก็คือ ชีวิตที่ดีอาจไม่ใช่การมีทุกอย่าง แต่คือการค้นพบว่าแท้จริงแล้ว เราต้องการน้อยแค่ไหนต่างหากครับ นี่เป็นเพียงเศษเสี้ยวของปัญญาที่ซ่อนอยู่ ระหว่างบรรทัดของหนังสือ Walden นะครับ ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยล้าจากความเร่งรีบของโลกสมัยใหม่ หรือกำลังมองหาความหมายที่ลึกซึ้งกว่าการครอบครองวัตถุ ผมขอแนะนำให้ไปลองหาฉบับเต็มมาอ่านดู เพราะทุกเล่มมีโลกอีกใบซ่อนอยู่เสมอ และการเดินทางของโทโร่อาจเป็นแรงบันดาลใจให้คุณเริ่มต้นการเดินทางของคุณเองครับ ถ้าชอบการเดินทางระหว่างบรรทัดแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ไลค์ และแชร์ เพื่อที่เราจะได้ออกเดินทางไปในโลกของหนังสือด้วยกันอีกในครั้งหน้านะครับ และพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งหน้า สวัสดีครับ